น้อยควรจะเป็น 1 ปีนะครับเพราะว่าใน 1 ปีนี้เนี่ยเราจะต้องผ่านฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนนะครับซึ่ง
อ๋อ
สภาวะแวดล้อมเนี่ยมันก็จะเป็นบทพิสูจน์
ค่ะ
การทำงานของอุปกรณ์ได้นะครับ
แต่ละฤดูสภาพอากาศหรือสิ่งต่างๆเนี่ยก็แตกต่างกันด้วยนะคะแล้วจากการที่นำมาติดตั้งแล้วทดสอบแล้วเนี่ยนะคะคิดว่าอยากจะมีสิ่งที่อยากจะปรับปรุงแก้ไขหรือว่าอยากพัฒนาเพิ่มเนี่ยในเรื่องของอะไรบ้างคะ
ใช่ครับใช่ ครับคือจริงๆแล้วNECTEC เนี่ยทำตัวเทคโนโลยีนะครับ พอมัน ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีนั้นนะครับสู่ชุมชนสู่เอกชน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงก็คือพยายามทำยังไงให้เอกชนเอาไปใช้งานเอาไปผลิตแล้ว ผลิตได้ง่ายขึ้นนะครับ ต้นทุนถูกลงนะครับเพราะฉะนั้น ยิ่งมันถูกเท่าไหร่ เทคโนโลยีนี้ก็จะ แพร่กระจายเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ของประชาชนมากมากขึ้น
และเราก็ได้เห็นเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ไปหมดแล้วนะคะและอย่างที่อาจารย์บอกไว้ค่ะว่า NECTEC นะคะมีหน้าที่ในการสร้างเทคโนโลยีนะคะแต่ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยนะคะจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆกับคนในชุมชนเนี่ยให้มีความยั่งยืนเนี่ยได้อย่างไรนั้นนะคะช่วงหน้าเราไปชมกันต่อค่ะว่า NECTEC จะมีวิธีการสร้างคนให้ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้อย่างยั่งยืนได้อย่างไรค่ะ